สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาแนะนำตู้ลำโพงบลูทูธมีไมโครโฟนในตัวนะครับ ยี่ห้อ NewRixing รุ่น NR8805 นะครับ เป็นตู้แบบสะพายได้ถือได้ขนาดเล็กกระทัดรัดน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มนะครับ <laughs> ยี่ห้อ NewRixing นะครับ มีไมโครโฟนให้ในตัว 2 ตัวนะครับ เป็นไมโครโฟนไร้สายปรับเอฟเฟกต์เสียงได้หลายรูปแบบนะครับ รุ่นนี้ก็รับสัญญาณบลูทูธได้ด้วยนะครับ ชาร์จไฟได้ด้วย ช่องต่อ USB MP3 SD Micro SD Card AUX AUX นะครับ แบตเตอรี่ในตัว เล็กๆ น่ารักครับ พกพาไปไหนต่อไหนก็ได้ครับ ร้องเพลงครับผมหรือฟังเพลง ราคาก็ไม่แพงนะครับ NewRixing NR 8805 ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำกันแบบคร่าวๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ